สวัสดีครับ ผมนายภาณุพงศ์หวังสกุล รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ครับ หมู่เรียน หกสิบเอ็ดทับเก้า วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่องการพัฒนาเตาเผาขยะพลาสติกด้วยเทคนิคแก๊สซิฟิเคชันและใช้เป็นสื่อการสอนในงานไฟฟ้าครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะมีเครื่องวัดความชื้นครับ ต่อมาจะเป็นเครื่องวัดความเร็วลมครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักครับ ส่วนนี้จะเป็นขยะพลาสติกครับที่นำมาอบครับ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ครับที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำส่วนประกอบของเตานะครับ ในส่วนนี้จะเป็นช่องใส่เชื้อเพลิงครับ เป็นเชื้อเพลิงจากการเผาไม้ไผ่ครับ ส่วนต่อไปจะเป็นภายในเตานะครับ ก็คือเราสามารถเปิดเตาได้นะครับ จะเป็นห้องอบครับ เป็นห้องอบพลาสติกครับ ที่ใส่พลาสติกเข้าไปในห้องอบครับ ส่วนต่อไปนี้จะเป็นท่อจ่ายอากาศนะครับ ที่จ่ายอากาศโดย blower ครับ และนี่จะเป็นท่อวนครับ ที่เมื่อเผาแล้วจะเกิดควันนะครับ ควันก็จะเป็นการเผานะครับ เอาควันกลับไปเผานะครับ ครับ แล้วต่อมาจะเป็นท่อที่ส่งแก๊สออกนะครับ เมื่ออบแล้วจะเกิดแก๊สนะครับ ก็จะเราจะสามารถนำแก๊สที่ได้นะครับ กลับไปเผาตัวมันเองอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วส่วนนี้จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ใช้ควบคุมเซ็นเซอร์นะครับ มีสองจุดนะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิภายในห้องอบนะครับ ด้านล่างจะเป็นวัดอุณหภูมิภายในห้องเผานะครับ แล้วนี่จะเป็นไฟ power นะครับ เพื่อแสดงสถานะการทำงานของเตานะครับ เมื่อเตาทำงานอยู่จะมีไฟสีเขียวนะครับ และเมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่กำหนดนะครับ ไฟจะแสดงสถานะเป็นสีแดงนะครับ จะแสดงเพื่อให้เราไปปรับ blower แล้วนี่จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ครับ การทดสอบประสิทธิภาพต้นแบบเตาเผาขยะพลาสติกที่พัฒนานะครับ มีตัวแปรต้นนะครับ จะเป็นเตาเผาขยะพลาสติกที่พัฒนานะครับ ตัวแปรตามจะมี หนึ่ง เวลาที่ใช้ในการเผานะครับ เวลาการเกิดแก๊ส อุณหภูมิภายในห้องเผา และอุณหภูมิที่ปลายท่อแก๊สออกนะครับ ต่อปริมาณเชื้อเพลิงขยะพลาสติกนะครับ ที่ สามร้อย กรัม สี่ร้อย กรัม และ ห้าร้อย กรัม ตามลำดับครับ สอง จะเป็นน้ำหนักขยะพลาสติกหลังการเผานะครับ สาม น้ำหนักขี้เถ้าของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเผาครับ ครับ อันนี้จะเป็นส่วนของสื่อการสอนนะครับ ผมได้นำเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาต้นแบบเตาเผาขยะ ด้วยเทคนิค แก๊สซิฟิเคชัน มาวิเคราะห์กับหลักสูตรแกนกลางของกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ เพื่อมาพัฒนานวัตกรรมแบบจำลองการควบคุมอุณหภูมิ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของแผง Arduino นะครับ เพื่อใช้ในการควบคุมรีเลย์ครับ และรีเลย์จะไปควบคุม blower อีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ blower จะทำงานเมื่ออุณหภูมิไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ blower กำลังทำงานอยู่นะครับ และเมื่ออุณหภูมิถึง blower จะสั่งรีเลย์จะสั่งตัด blower ครับ ครับ ก็จบการนำเสนอโครงงานวิจัยของผมแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ